สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมมอสวีเอ็ม Channel ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรูปลาไหลรูนี้ครับ นี่ครับหลังแรกครับของวันนี้ครับ ดูว่ามันจะไซส์ใหญ่ไหมครับนี่ หลังแรกนะท่านผู้ชม โดนตัวแล้วครับ มาดูว่าเราจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กวันนี้ได้กี่ตัว ใส่หนีนะเย็นเย็น นี่ครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ท่านผู้ชมขึ้นแล้ว โอ้ย
มาเร็วๆคือจะออกแล้ว เร็วๆเร็วแล้ว เร็วแล้ว
เปิดมาพี่
แม่ง
นี่ท่านผู้ชม
บ่กินมาแต่ว่ามันก่อเบ็ดก่อว่ะ
นี่ครับ
เบิ่ง
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
มันว่ากินได้เบ็ดก่อ
แต่ตัวเหลืองอ๋อยเลยครับ สีสวยครับนี่ ถอดเบ็ดเลย นี่ครับ โอเคครับเมื่อกี้ได้เอาออกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ครับได้แล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ เบ็ดเอาออกได้ด้วยครับนี่ไปดูหลังต่อไปกันครับว่าเราจะได้อีกไหม Let's go เป็นไงนี่ตึงป่ะนี่
มีโตมีโต ได้อยู่
โอเคโอเคเอาเด้อครับเดี๋ยวผมสิลงไปเบิ้งน้ำนองเด้อว่ามันสิได้ตัวใหญ่ให้ตัวน้อยครับผมว่างคู่ไว้นี่แหละ ไปนะครับ โอ้ยลุงกระสั้นเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แดดจ้าพ่อ สีตัวน้อยให้ตัวใหญ่เดี๋ยวเบิ่งเด้อ กำลังขึ้นมาครับ
ตัวบ่ใหญ่ดอก
ลุ้นไปกันครับผมเนี่ยครับ โอ้คือดังกุกกุกอยู่
โอ้มันอยู่ลึกดิ
ไซส์ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
โอ้ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ สวยสวยครับสวยไปไปเฮ้า นี่ครับ นี่ครับ ตัวสวยครับตัวสวยครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ใส่กันนะ
เดี๋ยว ตัวที่สองครับ มาแล้วเด้อวะนี่ นี่ครับ จับได้ปะนี่
ได้
นี่ครับโอ้ สองแต้มครับสองแต้มไปเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ครับหลังที่สามครับ มาดูกันว่ามันจะได้ตัวไหมครับ ผมว่ามันปัญหาตัวใหญ่นะหูนี่มันหูหน่อยครับ ไปได้ บ่ขึ้น
มันก็ เสือกสั่นๆเอง
มีตัววะ
ตั้งปืดว่ะ
หลุด
บ่รู้ แต่คือดังสิ
กอทองหรือเปล่า
แม่อยู่
มันขึ้นนะครับพี่น้อง โอ้โหใจจดใจจ่อครับ <laughs> ครับกำลังขึ้นกำลังขึ้นครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ อี ใสสวยครับ นี่ครับ ตัวว่าไงครับตัวว่าไง ใส่สวยครับใส่สวยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ขู่มัน
เอาไว้ในตา
โอเคครับผมได้เอาใส่ขู่แล้วเด้อโอ้กล่องโฟกัสเห็นปะล่ะ นี่ครับผมได้3แต้มแล้วครับ ไปเบิ้งหลังต่อไปนะครับ โอเคครับผมมาหอหลังที่4ครับหลังนี้ก็ตึงครับตึงตึง นี่ครับหูใหญ่อยู่เด้อแต่ว่าบ่รู้ว่าตัวใหญ่ปะ นี่ครับ มาเบิ้งกันครับว่าเฮาสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับ3แต้มแล้วครับพี่น้อง ไปโอเคครับยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้สู้กัน ก็ปลาไหลครับสงสัย เติบหนึ่งครับ
อันนี้คือละ
นี่ครับนี่ครับได้แล้วได้แล้ววู้ ไงพี่น้อง หุ่นหุ่นไง โอเคครับ ตัวหันผมเอาเบ็ดออกแล้วครับมันก่อใส่ขึ้นมาเลยดิพี่น้องคือก่อใส่ออกมาแล้วบัดนี้ ผมก็เลยเอาเบ็ดออกจากใส่มันหันสงสัยสิตายแต่ว่าตัวนี้ใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลีบ่ต่ำก็7 ขีดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาพยายามหลังต่อไปมื้อนี้มาแล้วครับได้วางโล่แล้วครับพี่น้อง โอเคครับมุผมมาหอดหลังที่หาเลยครับนี่พี่น้อง นี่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 โดนอีกครับหลังนี้ครับหลังมาหันบ่โดนเด้อครับหลังหันบ่โดน หลังที่6บ่โดนมาหลังที่หาก้อนเลยครับโดนครับหลังนี้ เอาเบิ้งว่าสีตัวน้อยหรือตัวใหญ่ครับหูเกาเขาผมมาใส่กับน้องนี่ ขึ้นแล้วบ่ เสียดเงี้ยวบ่
บ่
เบิ่งเด้อพี่น้อง สิได้ตื้มกันอีกบ่ เดี๋ยวผมจะขึ้นตะสร้างให้เบิ่งเลยว่าได้จักโลเห็นครับ
ข้อแขนอ่ะตัวเนี้ย
ตัวใด
ตัวเนี้ย
แน่ใจ เรื่องนะครับ วันนี้ผมหมานแล้วเด้อพี่น้อง ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว กำลังขึ้นครับพี่น้อง โอเคครับกำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าสิตัวใหญ่ตัวน้อย
นิดเดียวนิดเดียว
อีบ่โดนครับอีบ่โดน โอ้ผมละรุ่น ตัวใหญ่ตัวน้อยดิ จกน้ำหูไปเฉยครับ ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พี่กล้องมาพี่ สวยสวยโอ้โห ปล่อยลงหน้าเลยพี่ โอเคครับลงเรียบร้อยแล้วครับ ผมเอากรรไกรมาตัดเบ็ดออกน้ำแล้วครับ นี่ครับได้แล้วหาโตครับพี่น้องหมานคักมือนี้ ผมจะไปขึ้นตะซังให้เบิ้งนะครับเลี้ยหลังสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมพาไปยามไส้อยู่ใกล้กันครับว่าไกล เดี๋ยวน้องผมสิลงไปยามนี่ครับ นี่ครับลูกแกหลุมเฮาเด้อ ลองเบิ้งว่าสิได้บ่ ตึงบ่ บ่มีเนาะ นั่นโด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 นยิก เอา ผมสิ
ไม่ยังไงล่ะ
อยู่ข้างบนเด้อพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว นั่นครับ
มาไง
โอ้ตัวเล็กครับตัวเล็กไซส์เล็กครับ นี่พี่น้องนี่ บ่ใหญ่ครับ แต่กระโดนครับ เห็นครับเห็น โอ้ดินดีครับ ได้อีกแล้วครับเรียบร้อย6ตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรอเบิ่งว่าเฮ้าขึ้นตาซังสิได้จักโลครับมื้อนี้ไปกันนะครับ ครับ ได้มาสดๆครับ3 โลครับพี่น้อง แจ๋วครับมื้อนี้ นี่ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ